สวัสดีทุกๆคนวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำ ที่ชาร์จแบต18650 แบบง่ายๆนะครับด้วยรางถ่านคู่แบบนี้นะอันนี้ลุงตุ้ยก็จะมีแบตเตอรี่18650 ที่ชาร์จเต็มมาแบบนี้นะครับจะเอามาลองใส่ดูรางถ่านแบบนี้เป็นรางถ่านแบบอนุกรมนะครับนี่มันจะมีสลับหัวกันแบบนี้นะอันนี้เป็นแบบอนุกรมนะครับ ก็จะมีรางคู่กับรางเดี่ยวก็มีนะครับอันนี้แบบรางเดี่ยวนะครับ ตรงนี้เราเอาให้ดูเฉยๆก่อนนะครับต่อมา ลุงตุ้ยจะทำเป็นรางคู่แบบนี้นะนี่อันนี้เขาเรียกต่อขนานนะครับ นี่จะเป็นขั้วบวกขั้วลบแบบนี้เลยนะครับแยกส่วนออกมาแล้วก็จะมีกล่องใส่ใบมีดคัตเตอร์แบบนี้นะครับ ลุงตุ้ยจะใช้ตัวกล่องเข้ามาทำงานนะครับนี่เลยก็จะประมาณแบบนี้นะครับต่อมาก็จะมีโมดูลชาร์จนะครับเป็นหัวไทซีแบบนี้ 3.7 โวลต์ 2 อันแบบนี้นะครับ นี่เลยแล้วก็ตัวบอกโวลต์ทั้งหมดนี้จะมีวิธีทำอย่างไรขอท่านผู้ชมติดตามรับชมนะครับเราก็จะมาเริ่มทำการวางโมดูลชาร์จที่กล่องใบมีดคัตเตอร์ของเราก่อนนะครับว่าเราจะวางตำแหน่งตรงไหน เราก็กะระยะให้พอดีเลยนะครับแล้วก็ขีดเพื่อที่เราจะฝัง โมดูลชาร์จของเราลงไปให้แน่นนะครับตรงนี้เมื่อได้ตำแหน่งตรงนี้แล้ว ลุงตุ้ยก็จะใช้วิธีการ คัตเตอร์กรีดลงไปแบบนี้นะครับอันนี้ท่านผู้ชมจะใช้วิธีใดก็ได้นะครับ จะเป็นเลื่อยหรือจะเป็น หัวแรงร้อนๆจี้ก็ได้นะครับนี่แต่ว่าลุงตุ้ยจะทำเป็นคัตเตอร์แบบนี้นะครับกรีดต้องระวังมือด้วยนะครับถ้าคิดจะทำแบบนี้นะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ไม่ประมาทนะครับก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็กรีดลงไปให้ได้ตำแหน่งที่เราระบุเอาไว้นะครับมันก็จะพอดีกับ ที่เราจะวางโมดูลชาร์จลงไปแบบนี้นะครับนี่ เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราต้องกะ ระยะให้พอดีนะครับนี่เราดูตำแหน่ง ฐานด้วยนะครับให้มันลงไปในร่องแบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่เวลาเราติดกาวแล้วเขาจะแน่นแข็งแรงนะครับตรงนี้ ถ้าเราวางลอยๆก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราจะวางดีกว่านะครับแต่ว่าลุงตุ้ยจะวางลงไปในร่องแบบนี้นะครับ นี่เลยก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ ต่อมาเมื่อเรากะระยะตรงนี้เรียบร้อยตรงนี้ความหมายก็คือทำทั้งสองอันนะครับก็คือซ้ายกับขวาแบบนี้นะครับนี่ลุงตุ้ยก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับนี่เลยเมื่อได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราตัดแต่งให้เขาพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราทากาวแล้วจะได้ง่ายๆนะครับตรงนี้หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นแบบอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นกล่องมีดคัตเตอร์ของแบบของลุงตุ้ยนะครับตรงนี้อันนี้ลุงตุ้ยทำให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ เพราะว่ากล่องคัตเตอร์ที่ลุงตุ้ยดูแล้วเนี่ยมันพอดีกับ แผ่นโมดูลชาร์จของเรา ลุงตุ้ยก็เลยใช้ตัวนี้นะครับ ประเด็นก็มีอยู่แค่นี้นะนี่เห็นไหมครับ ก็จะได้ประมาณนี้แน่นๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะมาทาบกับตำแหน่งที่เราจะ วาง บนรางถ่านของเราตรงนี้นะครับ นี่ลุงตุ้ยก็กะประมาณเท่านี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการวางตัวบอกโวลต์ลงไปด้วยนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยจะวางเป็นแนวขวางแบบนี้นะครับ นี่ให้เขาอยู่ด้านข้างๆแบบนี้เลย เวลาเราจะใช้งานเราจะได้มองเห็นแบบง่ายๆนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ตัด ตรงนี้ให้พอดีกับ ตัวบอกโวลต์นะครับ ความลึกลงไป ใช้วัดเอาก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ นี่ลุงตุ้ยก็ทำการตัดมา เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ นี่ ไอ้กล่องตัวนี้มันจะแข็งนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นสันมันแบบนี้นะครับ เป็นพลาสติกแข็ง เพราะฉะนั้นมันก็จะทนทานด้วยนะครับ ถ้าเราใช้ประโยชน์เขาได้ นี่ลุงตุ้ยก็ตัดได้ประมาณแบบนี้นะ นี่อันนี้มันไม่ตรงเราก็ตัดแต่งได้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราก็วางให้เขาพอดีเสมอกับขอบแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวเราจะติดกาวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ การที่เราจะวาง ตัวบอกโวลต์ลงไปเนี่ย เราต้องวัดดูก่อนนะครับว่า ไปแตะกับแบตเตอรี่ดูนะครับว่าอันไหนเป็นด้านบนด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่ต่อมาลุงตุ้ยก็จะทำอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ ตรงนี้นะมันจะเป็นฝาครอบพอดีเลย แบบนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยตัดตรงนี้ออกนิดนึง ตรงเนี้ยเราติดกาวไว้ก่อนก็ได้นะครับ ให้เขาอยู่ตัวก่อน ตรงนี้มันยังแก้ไขได้อยู่นะครับลุงตุ้ยก็ใช้ปืนกาวติดให้มันแน่นนิดนึงก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะสะดวกในการทำอย่างอื่นก่อนนะครับ แบบนี้ ก็จะได้ประมาณแบบนี้เลยนะนี่อย่าลืมเอาสายไฟลอดลงไปก่อนนะครับ ตรงไหนที่เราคิดว่าเราจะทำขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องคำนวณให้ดีด้วยนะครับ ว่าเราจะ วางสายไฟลงไปตำแหน่งไหน แล้วเราก็เจาะรูเอาแบบนี้นะครับ นี่ตัวบอกโวลต์ก็จะออกมาประมาณแบบนี้นะครับ เราก็ติดกาวให้แข็งแรงไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทำการบัดกรี โมดูลชาร์จของเราใช่ไหมครับ มีขั้วบวก B บวก B ลบ อันนี้ ก็คงจะเข้าใจกันแล้วนะครับ B บวกสีแดงนะครับB ลบก็สีดำแบบนี้ใส่ให้ถูกข้างนะครับ เราก็ทำการบัดกรีเข้าไปใส่สายไฟให้แข็งแรงเลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเติมเนื้อตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ ไปรอเพื่อที่สายไฟลงไปจะได้ติดแบบง่ายๆนะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณนี้นะ ต่อมาเมื่อเราได้ ติดตั้งตรงนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็เจาะรูเพื่อเอาสายไฟเข้าไปในข้างในนะครับ ตรงนี้เราอย่าเพิ่ง ติดโมดูลชาร์จ ถาวรนะครับ เราก็ทำไปก่อนแบบนี้นะครับ เพื่อที่เวลาเราแก้ไขงานหรือการเดินสายไฟของเราจะได้ทำได้ง่าย ๆนะครับ ตรงนี้ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยเจาะรูเพื่อที่จะให้สายไฟลงไปที่ขั้วของรางถ่านนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้ประมาณแบบนี้นะครับ เราก็เจาะรูลงไป2รูแบบนี้นะครับ นี่ อาจจะมีการแก้ไขตรงนี้เราก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่า โมดูลชาร์จของเรายังไม่ได้ยึดให้แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ยังสามารถเปิดแก้ไขงานได้อยู่นะครับ นี่เราก็ทำการเอาสายไฟลงไปก่อนนะครับ นี่เลยบวกลบ ตรงนี้แล้วเราก็กะระยะดูนะครับว่าสายไฟโค้งมาประมาณแค่ไหนแบบนี้นะ มันจะเกาะอยู่แบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าเราตัด ขอบตรงนี้พอดีกับโมดูลชาร์จใช่ไหมครับ ตัวที่2ก็เหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชม อันนี้ลุงตุ้ยก็ ทำการบัดกรีตัวที่2เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ โอเค ก็ทำเหมือนอันแรกเลยนะครับ เราหาตำแหน่งวาง แล้วก็นำสายไฟลงไป ตรงนี้มันจะมีสายไฟของตัวบอกโวลต์2เส้นใช่ไหมครับ บวกกับลบ อันนี้ไม่งงนะ อันนี้โอเค เมื่อได้ตรงนี้แล้ว เราก็เจาะรูเอาสายไฟ จากโมดูลชาร์จลงไปเหมือนอันแรกเลยนะครับ เจาะเข้าไปกล่องตัวนี้มันจะมีประโยชน์ก็คือมันสามารถเก็บสายไฟให้เป็นที่เป็นทางแบบนี้นะ นี่เห็นไหมครับ ก็จะลงไปประมาณอย่างนี้นะ โอเค นี่เรายังไม่ติดนะครับ แต่ว่าเราวัดระยะเอาไว้นะครับ เพื่อที่เราเปิด แก้ไขงานได้นะครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่ง่ายนิดเดียวเลยนะ นี่โอเค เมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว เราก็เจาะรูลงไปอีกนะครับชุดที่2ตรงนี้ โอเค ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไป เอาสายไฟร้อยลงไปแบบนี้นะครับ นี่ ง่ายๆเลยแบบนี้นะครับ สายไฟดำแดงก็ระบุอยู่แล้วนะครับ เป็นบวกลบ อันนี้ไม่น่ายากเลยนะครับ ตรงนี้ ต่อมาเมื่อเราได้ตรงนี้แล้ว นี่ตรงนี้คู่บวกลบใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะทำการนำ สายไฟของตัวบอกโวลต์น่ะมาแตะที่ โมดูลชาร์จนะครับ ตามขั้วแบบนี้เลยนะ อันนี้ เราก็ต้องเพิ่มสายไฟเข้ามาใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเอาชุดแรกก่อนก็ได้นะครับ ก็คือจะมีสาย บวกกับลบใช่ไหมครับ เอาไปเข้าที่ขั้วอันแรกก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็ตัดให้พอดี แล้วก็ทำการ บัดกรีให้แข็งแรงก่อนนะครับ ตรงนี้ อันนี้เป็น ตัวบอกโวลต์นะครับ สายไฟ ขั้วบวกของตัวบอกโวลต์ก็เอามาเข้าที่โมดูลชาร์จตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะต้องเพิ่มสายไฟอีกหนึ่งเส้นใช่ไหมครับเพื่อที่เราจะโยงไปที่ ตัวแรกใช่ไหมครับ อันนี้ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเรียกว่าตัวที่1กับตัวที่2ดีกว่านะครับโอเคเมื่อเราเพิ่มสายไฟเข้าไปแล้วเราก็โยงขั้วบวกนี่เอาไปเข้าที่ตัวที่1ใช่ไหมครับนี่เอาไปบัดกรีใส่กันนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้วบวกครบวงจรแล้วนะครับ นี่อันนี้บัดกรีให้แข็งแรงเลยก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับขั้วบวกโมดูลชาร์จตัวที่1กับตัวที่2ต่อมาก็จะเหลือขั้วลบใช่ไหมครับ เราก็เอาขั้วลบของตัวบอกโวลต์เนี่ย ไปเข้า ตัวที่2ตัดให้พอดีแล้วก็โยงไปขั้วลบตัวที่1ใช่ไหมครับ ก็ง่ายๆนะไอ้ตรงนี้ท่านผู้ชมก็คงจะไม่งงนะครับดูช้าๆดูหลายๆรอบอันนี้ลุงตุ้ยพยายามอธิบายแบบช้าๆแล้วนะครับนี่เราก็ เอาสายไฟเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับขั้วลบทำเหมือนขั้วบวกเมื่อกี้เลยนะครับ เอามาใส่ให้ถูกขั้วนะครับแล้วก็ โยงไปหาโมดูลชาร์จตัวที่2ใช่ไหมครับข้างซ้ายมือที่จอนี้เป็นตัวที่1นะครับ นี่เราก็โยงมาเข้ากับขั้วลบตัวที่2แบบนี้นะครับ เราก็ทำการบัดกรีให้แข็งแรงเลยนะครับตรงนี้นี่ ก็จะโยงกันแบบนี้นะครับเมื่อเรามีการชาร์จ เข้าไปไฟเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมครับไฟก็จะวิ่งเข้าไปที่รางถ่านนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็จะออกมาหน้าตาก็จะประมาณแบบนี้นะต่อมาเราจะมาประกอบรางถ่านกันนะครับตรงนี้เราต้องวางให้ถูกห้ามสลับกันนะครับก็คือด้านที่มีสปริงเป็นขั้วลบใช่ไหมครับเราก็เอาลงไปแบบนี้เลยนะครับ เราทำการติด2อันนี้ให้เป็นอันเดียวกันก่อนนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะใช้เป็นกาวร้อนติดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หาวิธียึดให้แน่นเลยนะครับ ลุงตุ้ยก็จะใส่เข้าไปตามซอกแบบนี้เลยนะครับนี่หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะด้านหลังก็แบบนี้ด้วย แล้วเมื่อมันเซ็ตตัวแล้วเราก็หาคัตเตอร์มาปาดให้เรียบๆก็จะ น่าใช้นะครับตรงนี้เราจะเอาขั้วบวก ขึ้นมาก่อนนะครับตรงนี้ สีแดงนะครับเป็นขั้วบวกเราจะทำการต่อเข้าไปที่โมดูลชาร์จของเรานะครับ นี่อันนี้นะ ขั้วบวกเห็นไหมครับนี่มันก็จะมี โมดูลชาร์จจะมี2เส้นอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราจะเอาข้างไหนก็เล็งให้ดีนะครับ ที่สำคัญก็คือต้องเอาตรงหัวชาร์จเนี่ยขึ้นมาด้านบนนะครับ เมื่อลุงตุ้ยวางตรงนี้ลงไปแล้วเดี๋ยวลุงตุ้ยย้ายสายไฟก่อนดีกว่านะครับเพื่อที่ให้สายไฟออกข้างๆมันจะได้ไม่เป็นเนินนะครับแบบนี้นี่ ย้ายตำแหน่งสายไฟก่อนนะครับจากที่เราเอาลงไปด้านล่างนะเราเอามาใส่เป็นด้านข้างนะครับแบบนี้ มันก็จะวาง กล่องลงไปแบบเรียบๆนะครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่ โอเค เมื่อเราแก้ไขตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ สายไฟก็จะอยู่ออกมาแบบประมาณแบบนี้นะ นี่เห็นไหมครับ แล้วเราก็ทำทั้งสองตัวเลยเหมือนกันเลยนะครับ ย้ายออกมาอยู่ด้านข้าง ทั้งสองชุดเลยนะครับ สำหรับ โมดูลชาร์จนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ใส่ขึ้นมา ตัวนี้ก็ ท่านผู้ชมก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่า ขั้วบวกลบ B บวก B ลบใช่ไหมครับ นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ทั้ง2อันเลยนะครับ เรากะระยะแล้วก็เก็บสายไฟให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาทาบกับ สายไฟที่รางถ่านนะครับรางถ่านก็จะมี สองขั้วใช่ไหมครับ บวกกับลบเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราก็ต่อชุดของใครของมันเลยนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาก็ว่ากันไปนะครับ ที่สำคัญก็คือเราต้องใส่ท่อหดหรือ เทปพันสายไฟให้แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ห้ามชนกันนะครับ นี่เราก็ทำการบัดกรีให้เขาแข็งแรงเลยแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วบวก แล้วก็ใส่ท่อหด แบบนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนี่เสร็จไปแล้ว1เส้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นขั้วลบก็ทำเหมือนกันนะครับ ใส่ท่อหดด้วย วัดให้ระยะได้พอดีนะครับ ตรงนี้แล้วเราก็ทำการ ตัดปอกปลายสายไฟให้เรียบร้อย แล้วก็บัดกรีให้แข็งแรงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จ1ชุดใช่ไหมครับ ชุดชาร์จของเราอันที่1อันนี้ ก็เป็นอันเสร็จนะครับนี่บัดกรีให้แข็งแรงเลยนะครับ ตรงนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่เลยใส่ท่อหดเข้าไป แล้วก็บัดกรีให้แข็งแรง อย่าลืม ใช้ไฟแช็กลนให้เขาหดตัวด้วยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้รัดแน่นขึ้นนะครับ ตรงนี้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีที่ชาร์จ แบต18650 แบบง่ายๆเลยนะครับ ตรงนี้ โอเค นี่อันนี้เราก็ต้องทำให้เรียบก่อนนะครับ เพื่อที่เราวางกล่องลงไปจะได้ไม่ติดไม่เนินนะครับ แบบนี้โอเค เห็นไหมครับ นี่เราก็เอาสายไฟ ของโมดูลชาร์จที่เราทำทีแรกใช่ไหมครับ นี่เอามาเข้ากับ ขั้วลบตรงนี้มันอยู่ด้านในนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทำการตัดต่อบัดกรีให้แข็งแรงเลยนะครับ นี่ ใส่เข้าไปแล้วเราก็ใส่ท่อหด เข้าไปตรงนี้นะครับ นี่หรือว่าถ้าเราจะลากสายไฟลงไปยาวๆไป บัดกรีที่ขั้วเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย มันไม่ใช่ประเด็นนะตรงนี้ก็คือเราทำให้เขาติดกันก็แล้วกันนะครับ แบบนี้ ทำแบบไหนก็ได้นะครับ ให้เราบัดกรีเป็นขั้วให้ถูกต้องก็แล้วกันนะครับ นี่ตรงนี้นะ ขั้วลบก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยเก็บงานก่อนนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะ อันนี้ขั้วลบเสร็จไปแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาก็จะเหลือขั้วบวกสีแดงตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่เราก็เอาลงไป ตรงนี้นะ นี่เดี๋ยวเราจะมาบัดกรีที่ ขั้วนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวลุงตุ้ยบัดกรีที่ขั้วเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า สีแดงมันตรงเนี้ยมันจะแบบแค่ระยะสั้นๆตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเติม เนื้อตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ตัดสายไฟเก่าทิ้งไป นะครับทำการบัดกรีให้แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ขั้วลบถ้าจะทำแบบขั้วบวกก็ได้นะครับ แต่ว่าเราต่อกันไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้ นี่เราก็ทำการเติมเนื้อตะกั่วไปที่ปลายทองแดง แล้วก็บัดกรีให้แข็งแรงเลยนะครับ ตรงนี้ นี่โยงขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเอาไปจ้ำกับตรงฐานขั้วเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะ ไม่เกะกะนะครับ ตรงนี้โอเค ต่อมาเราก็จะเอากาวสองหน้ามาวางตรงกล่อง รางถ่านของเราตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ เราก็จะทำการตัดให้พอดีนะครับ ตรงนี้ลุงตุ้ยใช้เป็นกาวสองหน้าชนิดเป็นอะคริลิกนะครับ แบบนี้ นี่ ก็จะลอกหน้าออกมาเหนียวๆแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้แข็งแรงแน่นอนเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่กล่องเข้าไปให้พอดีเพื่อที่จะปิด ขอบด้านบนตรงนี้นะครับ เราก็ตัด ให้ยาวพอประมาณนะครับ ไม่ต้องสั้นมากแล้วก็อย่ายาวมากนะครับ ต่อมาเมื่อเราทำการประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆเรียบร้อยแล้ว เราจะมาใช้ epoxy ติด โมดูลชาร์จของเรานะครับ เราก็ทำการผสมให้พอดี กับที่เราจะใช้งานนะครับ ตรงนี้เราต้องใช้ เวลาเร่งนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะรีบทากาวลงไปตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวเร็วนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็เร่งมือตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่เราก็วางเอาไว้ มันจะแน่นเพราะว่า โมดูลชาร์จของเราตัวเนี้ยเราเจาะเป็นร่องเป็นฐานอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้ตัวนี้แข็งแรงมากขึ้นนะครับ นี่เลย โดยที่ไม่ต้องใช้น็อตยึดก็ได้นะครับ นี่เราก็กดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รีบติด อีกอันนึงที่เหลืออยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ทำไปด้วยความเร็วนิดนึงนะครับ แต่ว่า ต้องตรวจเช็คสายไฟด้วยนะครับ อย่าให้เขาหลุด เพราะว่าถ้าเขาหลุดแล้วต้องรื้อใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ โมดูลชาร์จของเราตัวนี้เมื่อมันวางลงไปแล้ว กาว อีพ็อกซี่ตัวนี้มันก็จะเกาะแข็งแรงเลยนะครับ ตรงนี้ เราก็ทำการติด ส่วนต่างๆที่เราคิดว่ามันพอจะใส่ได้ทั้งข้างล่างข้างบนก็ลองเช็คดูนะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปท่านผู้ชมจะใช้เป็นกล่องอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นกล่องที่ลุงตุ้ยใช้แบบนี้นะครับนี่แต่ว่าลุงตุ้ยมีตรงนี้ก็เลยเอามาใช้งาน DIY ของเราตรงนี้นะครับ นี่เลยเราก็จะมี ที่ชาร์จแบต18650แบบนี้นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับเป็นของที่เรา DIY ขึ้นมาด้วยของที่เรามีอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นอัน ใช้งานได้เราก็พอภูมิใจนะครับที่เราประดิษฐ์งาน DIY ของเราออกมาแบบนี้นะครับถ้าเราซื้อก็ได้นะครับเราก็ซื้อใหม่ๆก็จะมี สภาพที่ดีน่าใช้แต่ว่า อันนี้ลุงตุ้ยทำเป็นแบบบ้านๆนะครับนี่ทำใช้เอง แบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแบตมาใส่ดูก่อนนะครับ แบตตัวนี้ตัวบอกโวลต์ก็จะโชว์นะครับว่าแบต ชุดนี้มันมีอยู่4โวลต์ใช่ไหมครับเพราะว่า ลุงตุ้ยชาร์จเต็มแล้วแบบนี้นะครับเราก็จะรู้เลยนะครับว่าแบตตัวนี้มันมีแบตอยู่เท่าไหร่แบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือ4โวลต์ก็คือเต็มนะครับนี่มันก็จะโชว์บอกแบต พลังงานของเราตรงนี้นะครับเมื่อเราทำการเสียบ ชาร์จก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ไฟจะโชว์เป็นสีแดงถ้าเต็มแล้วเขาจะตัดเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับตัวนี้เราก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะเราก็จะมีที่ชาร์จแบต18650ใช้เองแบบง่ายๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำการชาร์จชุด แบตชุดใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่าชุดนี้มันเต็มอยู่แล้วนะครับนี่ตรงนี้แข็งแรงเลยนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ง่ายๆนิดเดียวเลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแบตที่ ไฟที่มันยังไม่เต็ม4โวลต์นะครับตรงนี้ลุงตุ้ยยังไม่อยากใช้งานเร็วเพราะว่าเราเพิ่งจะทำไป กลัวกาวมันจะยังไม่แข็งแรงนะครับต้องปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งแบบนี้นะครับ ต่อมาลุงตุ้ยจะใช้แบตที่ไม่เต็ม4โวลต์เอามาชาร์จนะครับก็คือชุดนี้เราวัดได้3โวลต์กว่าๆแบบนี้นะครับนี่ มันชาร์จได้ทีละ4ก้อนนะครับ ชุดละ2ก้อนแบบนี้กำลังดีเลยนะครับ ที่สำคัญตรงนี้เราต้องไม่ใส่สลับขั้วนะครับ บวกลบต้องดูให้ดีนะครับการใส่เข้าไปแบบนี้นะนี่เราก็วางลงไปให้ถูกขั้วแบบนี้เลยนะครับ ใส่เข้าไปต้องเช็คให้ดีนะครับก่อนที่เราจะกดลงไปแบบนี้นะครับ มันก็จะโชว์ไฟให้เราดูแบบนี้นะเมื่อเราทำการชาร์จก็เป็นสีแดงแบบนี้ใช่ไหมครับที่ลุงตุ้ยบอกนะครับ นี่ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเวลาเต็มเขาก็จะตัดออก ประมาณแบบนี้นะครับคลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ